สวัสดีครับครูเอ็มนะครับมาต่อกันเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2นะครับ เราได้เรียนหัวข้อ 2.3 แล้วก็ 2.4 ไปแล้วนะครับที่ว่าที่พหุนามอยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยแล้วหน้า a นะครับไม่เป็น 1 หน้า a ไม่เป็น 1 เวลาเราพิจารณาหรือแปลความหมายคือเราแปลจากหลังมาหน้าถูกไหมถ้าข้างหลังเป็นบวกแสดงว่า2วงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนกันในที่นี้มี2แบบคือบวกทั้งคู่หรือไม่ก็ลบทั้งคู่จะรู้ได้ไงเป็นบวกทั้งคู่ลบทั้งคู่ให้ดูที่พจน์กลางถ้าพจน์กลางเป็นบวกก็บวกทั้งคู่ ถ้าพจน์กลางเป็นลบก็ลบทั้งคู่แบบนี้เนาะถ้าข้างหลังเป็นลบ แสดงว่า2วงเล็บเครื่องหมายต่างกันคือเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง แล้ว เมื่อได้เลขคู่หนึ่งมาแล้วให้นักเรียนดูด้านพจน์กลางครับว่าพจน์กลางเป็นอะไรให้เอาเลขที่มากใส่ตามเครื่องหมายตัวพจน์กลางโอเคนะอันนี้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วล่ะนักเรียนลองไปทบทวนคลิปก่อนหน้าได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกัน ทีนี้ครับเด็กๆถ้าใคร อยากลองทำเนี่ยนักเรียนกด พอสไว้ก่อนแล้วกดหยุดสักแป๊บนึงก่อนนะครับแล้วก็ ลองทำดูแล้วก็ค่อยกดดูต่อเพื่อดูเฉลยนะครับ อ่ะสมมติว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่านะครับ มา ดูที่ข้อ1ครับดูที่ข้อ1ข้อ1นะครับ 4x กำลัง2บวก 11x บวก7 4x กำลัง2บวก 11x บวก7เท่ากับ ทีนี้ครับพิจารณาด้านหลังครับข้างหลังเป็นบวกแสดงว่า2เล็บเครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกัน2เล็บนะเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนกันในที่นี้เป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ครับ เป็นบวกทั้งคู่ลบทั้งคู่ให้ดูที่พจน์กลาง ให้ดูที่พจน์กลางพจน์กลางเป็นบวกแสดงว่าบวกทั้งคู่เขียน x บวก x บวก เวลาเขียนอย่างที่บอกครับถ้าหน้า a เป็นถ้า a เป็น1เนี่ย โอเคนะ <coughs> แยกตัวประกอบได้แบบนี้นะครับแยกตัวประกอบได้แบบนี้ เครื่องหมายเหมือนกัน เนาะเพราะนั้นจับคู่ครับจับคู่คูณกันจับคู่คูณกันคู่ไหนที่บวกจับคู่คูณกันเสร็จปุ๊บเอาผลคูณมาบวกกันแล้วต้องได้11คู่ไหนครับ คู่นั้นคือ1คูณ4คูณ1ได้4 1คูณ7ได้7แล้วเนี่ยครับ7กับ4บวกกันได้11เห็นไหม7กับ4บวกกันได้11เพราะนั้นใส่เลยครับใส่เลย ใส่เลย1กับ4อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ1กับ4อยู่ด้านหน้าเพราะนั้นใส่1 4ครับใส่1 ใส่1ใส่4ไว้ด้านหน้าถ้าใครเข้าใจนะครับ1ตัวนี้จะไม่ต้องเขียนก็ได้แต่นี่เขียนไว้เพื่อให้รู้นะครับว่า1กับ4คือเอามาจากตัวหน้าถูกไหม1กับ4เอามาจากตัวหน้านะจากนั้นครับดูครับว่าเวลาเราคู่กันต้องคู่แบบไหน เวลาคู่กันต้องคู่แบบไหน คู่กันแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บถูกไหมครับคู่กันแบบนี้เพราะนั้น1ครับ1คู่กับใคร1คู่กับใครครับมาดู1คู่กับ7 1คู่กับ7 4ครับ4คู่กับใคร4คู่กับใคร4คู่กับ1ก็เขียน1ครับแล้วก็เขียนให้สวยงาม เพราะด้านหน้า x 1ตัว1เราไม่เขียนนะครับก็เป็น x บวก1กับ 4x บวก7โอเคนะสองวงเล็บนี้สามารถสลับที่กันได้นะครับเพราะมีสมบัติการสลับที่โอเคนะนี่คือข้อ1อยากไปข้อ2ข้อ2นะครับบอกว่า15 x กำลัง2บวก 13x ลบ20เท่ากับก็พิจารณาครับพิจารณาข้างหลังเป็นลบข้างหลังเป็นลบแสดงว่า2วงเล็บเครื่องหมายต่างกันหรือเหมือนกัน ต่างกันถูกไหมครับต่างกันคือเป็นบวกตัวหนึ่ง เป็นลบตัวหนึ่งเว้นที่สำหรับการเขียนนะครับบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง จากนั้นทำไงต่อครับแยกตัวประกอบ ตัวเลขตัวหลังใช่ไหมก็จะมีตัวประกอบก็จะมี1คูณ20 2คูณ10 3มีไหม3คูณอะไรได้20มีไหมไม่มีเนาะก็ต่อมาก็4คูณ5หมดครบทุกคู่นะครับมาดูข้างหน้า15อะไรคูณกันได้15บ้างก็จะมี1คูณ15 2มีไหม ไม่มีเนาะก็ไป3คูณ5ครบทุกคู่ถูกไหมครับครบทุกคู่ปัญหาคือนักเรียนต้องจับคู่คูณกันครับแล้วคู่ไหนที่ลบกันแล้วได้13เวลาลบคือเอาเลขมากลบเลขน้อยนะ อะไรครับที่ จับคู่คูณกันเสร็จปุ๊บแล้ว ลบกันได้13อ่ะลองดูนะครับ คู่นั่นคืออะไรครับ คือ อันนี้ไหม5 5 25 25 3 4 12ถูกไหม25กับ12 25กับ12ลบกันครับได้เท่าไหร่ ได้13ไหมเวลาลบกันนะครับนักเรียนพิจารณาอันนี้ด้วย พิจารณาเครื่องหมายนี้ด้วยครับ13ถูกไหม25กับ12อะไรต้องเป็นตัวตั้งครับในการลบกันถึงจะได้บวก13ต้องอะไรครับ ต้องเป็น25ลบ12ถูกไหมครับถึงจะได้13ถึงจะได้13เนาะเพราะนั้น นักเรียนก็มาโยงนี่ครับมาโยง แบบนี้ข้างนี้เป็น อะไรครับบวก ข้างล่างเป็น ลบถูกไหมครับเพราะนั้นใส่ครับใส่ คู่ที่เป็นบวกครับคืออะไรคู่ที่เป็นบวกคู่ที่เป็นบวกคือ25ถูกไหมเป็นบวกนี่คือบวก25เป็นลบ อะไรเป็นลบครับ12ถูกไหม12เป็นลบ25เป็นบวกครับดูเส้นที่ได้25ดูเส้นที่ได้25ข้างหน้าคือ5ข้างหลังคือ5เพราะนั้นใส่5ได้ทั้งคู่ ข้างหน้าคือ5ข้างหลังคือ5ต่อมาครับดูคู่ที่เป็นลบ12ครับดูคู่ที่เป็น12คือคู่นี้3ข้างหน้าเป็น3ข้างหลังเป็น4ข้างหน้าเป็น3ข้างหลังเป็น4ข้างหน้าเป็น3ข้างหลังเป็น4ตอบแล้วแบบนี้โอเคนะครับ น่าจะคล่องกันแล้วเนาะนะครับข้อถัดไปข้อ3ข้อที่3นะครับข้อที่3 2x กำลัง2ลบ 13x บวก15เท่ากับ พิจารณาครับข้างหลังเป็นบวกแสดงว่า2วงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนกันเหมือนกันที่นี้เป็นบวกทั้งคู่หรือว่าเป็นลบทั้งคู่ครับ ให้ดูที่พจน์ กลางพจน์กลางเป็นลบแสดงว่าลบทั้งคู่เว้นที่เขียนด้านหน้า x นิดนึงนะ ข้างหลังเป็นบวกแสดงเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนกันคือเป็นลบเหมือนกันทั้งคู่นะครับ โอเคนะทีนี้ครับมาพิจารณาแยกตัวประกอบของ15กับแยกตัวประกอบของ2ครับตัวประกอบของ15ก็จะมี1คูณ15 2มีไหมไม่มีเนาะก็เป็น3คูณกับ5หมดแล้วต่อมา1กับ2มีแค่นี้ ถูกไหมครับตัวประกอบของข้างหน้ามีแค่นี้ ทีนี้ครับจับคู่คูณกันอย่างไรให้ได้ผลคูณที่บวกกันแล้วได้13ผลคูณนั้นบวกกันต้องได้13ครับ อันไหนเอ่ย คู่ไหนอันนี้ก็คือ นี่เลย2 2 1 2 15 1 15ไม่ใช่ทำไมครับ ไม่ใช่ก็เปลี่ยนนะ ไม่ใช่อันนี้ครับ2กับ2 5 10 3 3 1 3ผลคูณตัวนี้บวกกันแล้วได้13ใช่ไหมครับผลคูณตัวนี้บวกกันแล้วได้13เพราะนั้นใส่เลขนะครับเลขอยู่ด้านหน้าคือเลขอะไรเอ่ย เลขอยู่ด้านหน้าคือ1กับ2ใช่ไหม1กับ2เอา1กับ2มาใส่เลยครับ1กับ2ถ้าใครคล่องแล้วหนูต้องเขียน1ก็ได้นะโอเคนะครับ1กับ2มาใส่เพราะนั้นดูคู่ครับดูคู่แบบนี้ เห็นไหมครับดูคู่1คู่กับใครครับ1คู่กับใคร1คู่กับ3ใส่3ครับ2คู่กับใครครับ2คู่กับ5 2คู่กับ5ใส่5ตรงนี้ โอเคเอาตอบให้สวยครับก็ต้องเป็น x ลบ5แล้วก็ 2x ลบ3ถูกไหมเพราะว่า หน้า x เราไม่เขียนเลข1นะครับหน้าตัวแปรเราไม่เขียนเลข1เนาะเอามาดูข้อสุดท้าย ข้อ4นะครับ6 x กำลัง2ลบ x ลบ12อ่ะ ข้างหลังเป็นลบนะครับข้างหลังเป็นลบแสดงว่า2เล็บเครื่องหมายต่างกันหรือเหมือนกัน ต่างกันนะครับก็คือเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่ง จากนั้นครับแยกตัวประกอบของพจน์หลังแล้วก็ตัวหน้าเนาะแยกตัวประกอบครับ12ก็มี1คูณ12 2 6 3 4แค่นี้เนาะ1ส่วน6ก็จะมี1 6 1 6 2 3จากนั้นครับจับคู่คูณกันครับ จับคู่2ฝั่งนะคูณกัน คู่ไหนที่ลบกันแล้วเหลืออะไรครับเนี่ยไม่เขียนแล้วมีเลข1อยู่คู่ไหนที่ลบกันแล้วได้1ครับลบกันที่ได้1คู่ไหนเอ่ย คู่ไหนครับ คู่ที่ใช่ก็คือ นี่ครับ3 3 9 2 4 8ถูกไหม9ลบ8เหลือ1นะครับทีนี้มา ดูพิจารณาพจน์หน้าด้วยครับพจน์หน้าเนี่ย มันเป็น1หรือลบ1เป็นลบ1ถูกไหมเป็นลบ1เพราะนั้นก็ต้องดูครับว่า9กับ8นะครับลบกันยังไงให้ได้เป็นลบ1ต้องเอาอะไรตั้งครับ ก็ต้องเป็น8ถูกไหมก็จะเป็น8ลบ9ถึงจะได้ ลบ1ถูกไหมครับ ถึงจะได้ลบ1เพราะนั้น มาดูครับมาโยง ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็น ลบ อะไรเป็นบวกครับตรงนี้อะไรเป็นบวก8กับ9อะไรเป็นบวกครับ8เป็นบวกใช่ไหม8เป็นบวก ส่วน9เป็นลบ9เป็นลบ นะครับมาดูใส่เลยครับคู่แรก8ก็8อยู่นี่ข้างหน้าคือ2ข้างหลังคือ4ข้างหน้าคือ2เพราะข้างหน้าคือตัวนี้นะครับ นี่คือข้างหน้านะนี่คือข้างหลัง ข้างหน้าของก้อนหลังอันนี้คือข้างหลังของก้อนหน้าโอเคไหมวันนี้ก็เลยเป็นข้างหน้านี่ก็เลยเป็นข้างหลัง โอเค2คู่กับ4 2คู่กับ4ส่วน ลบ9ครับมาดูที่คู่9 9ก็คือ3กับ3โอเค3กับ3เสร็จแล้วแค่นี้เองโอเคนะครับงั้นเด็กๆต้องลองไปฝึกเพิ่มเองนะครับเจอโจทย์เยอะๆเจอโจทย์บ่อยๆแล้วนักเรียนจะสามารถทำได้ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ